สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการใช้งาน Mini CNC โดยโปรแกรม Artcam pro 9.1 และโปรแกรม Mach 3 วัสดุที่ใช้ในการทดลอง 1 แผ่นอะคริลิกหนา 4 มิลลิเมตร ขนาด 30 x 30 เซนติเมตร 2 ดอกกัดขนาด 1 มิลลิเมตร 3 คอมพิวเตอร์ 4 ตู้ control เครื่อง Mini CNC 5 เครื่อง Mini CNC 1 เข้าโปรแกรม Artcam pro 9.1 และออกแบบขนาดชิ้นงาน เลือกขนาดเป็นมิลลิเมตร และกดสร้าง จากนั้นกดที่ Text Tool เลือกตัวอักษรเป็น DIN เลือกขนาด 10 มิลลิเมตร และกดตั้งชื่อ กดโดน จากนั้นจัดตัวอักษรให้อยู่กึ่งกลางของชิ้นงาน ออกแบบกรอบชิ้นงาน ความกว้าง 17 มิลลิเมตร ความยาว 58 มิลลิเมตร มุม 3 มิลลิเมตร Center Point X 30 Y 20 กด Preview กด Create และกดโค้ด จากนั้นกลับด้านตัวอักษรของชิ้นงาน กด Mirror และกด Center จากนั้นสร้างรูปวงกลมในชิ้นงาน ออกแบบขนาดตามต้องการ เมื่อสร้างเสร็จให้กด Preview และกด Create และกดโค้ด คลิกที่ Toolpath และเลือก Machine Vector ในการกัดตัวอักษร เลือกขนาดความลึกที่ 2 มิลลิเมตร กด Select เลือกขนาดดอกกัดที่ 1 มิล กด Edit เพื่อดูการตั้งค่า และกดโอเค และกด Select จากนั้นกด Setup เพื่อเลือกขนาดความหนาของชิ้นงานที่ 4 มิลลิเมตร และกด Save ไฟล์ที่ 1 กด Now และกด Close 2 คลิกวงกลม และเลือก Machine Vector เพื่อใช้ในการกัดวงกลม เลือกขนาดความลึกที่ 4 มิลลิเมตร และกด Select เลือกขนาดดอกที่ 1 มิล กด Setup ความหนาของชิ้นงาน 4 มิล บันทึกไฟล์ที่ 2 กด Now และกด Close จากนั้นคลิกที่กรอบและเลือก Profiling เพื่อใช้ในการตัดกรอบ กัดให้ขาดที่ 4 มิล เลือกขนาดดอกกัดที่ 1 มิล กด Select และ Setup ขนาดความหนาชิ้นงาน 4 มิล กดบันทึกเป็นไฟล์ที่ 3 คลิกที่คำสั่ง Simulate เพื่อแสดงการทำงานจำลองการกัด จากนั้นแปลงเป็น G-code และให้เรียงลำดับจากไฟล์ที่ 1 ในการกัดตัวอักษรก่อน และกัดวงกลมไฟล์ที่ 2 และกัดกรอบเป็นไฟล์ที่ 3 กด Save และกดตั้งชื่อ ไฟล์ชิ้นงานที่ต้องการและกด Save ติดตั้งแผ่นอะคริลิกที่ฐานของเครื่อง Mini CNC ใส่แผ่นอะคริลิกที่ฐานของเครื่องให้แน่น เพื่อไม่ให้เกิดการเคลื่อนที่ ทำการเคลื่อนตำแหน่งของสปินเดิลเพื่อเลือกพื้นที่ที่ต้องการกัด ให้ดอกกัดลงที่แผ่นอะคริลิกพอดี เข้าโปรแกรม Mach 3 คลิก Config เลือก Motor Tuning เพื่อตั้งค่าแกน x แกน y และแกน z ตามที่กำหนด แกน x และแกน y จะมีค่าเท่ากัน จากนั้นกด Config เลือก Port and Pin คลิก Motor Output เพื่อตั้งค่าการกลับทางหมุนของมอเตอร์ แล้วคลิกโอเค ทำการโหลด G-code เลือกไฟล์ที่เราบันทึกไว้ และกด Open ทำการ Simulate โปรแกรม Run เพื่อดูระยะเวลาที่ใช้ในการกัด กด Reset และกด Start เพื่อเริ่มการทำงาน เปิดสวิตช์การทำงานของสปินเดิลเพื่อหมุนหัวดอกกัด เครื่องเริ่มกัดชิ้นงาน ในการกัด จะเริ่มจากการกัดตัวอักษรตามที่เราตั้งไว้เป็นไฟล์แรกก่อน และจากนั้นจะกัดที่วงกลม และกัดกรอบนอกเป็นตอนสุดท้าย เมื่อสิ้นสุดการทำงานของเครื่อง Mini CNC ให้ทำการปิดสวิตช์สปินเดิลเพื่อหยุดการทำงานของดอกกัด และทำการตรวจเช็คความสมบูรณ์ของชิ้นงานที่กัดเสร็จ ขนาดความยาวของชิ้นงานจริงที่ออกแบบในโปรแกรม มีค่าความคลาดเคลื่อน 0.80 มิลลิเมตร ขนาดความกว้างของชิ้นงานจริงและที่ออกแบบในโปรแกรม มีค่าความคลาดเคลื่อน 0.20 มิลลิเมตร ขอจบการสาธิตการใช้งาน Mini CNC ด้วยโปรแกรม Artcam pro 9.1 และโปรแกรม Mach 3 เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ